ตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ปัญหาที่จะพบก็คืออาการหน้าบวมค่ะจากน้ำเหลือง เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีเดรนน้ำเหลืองยามเช้ากันค่ะ เริ่มจากทำท่าปั๊มใต้รักแร้นะคะ ใช้มือสอดเข้าไปใต้รักแร้แล้วก็บีบบีบบีบ เปลี่ยนมานวดวนนะคะเหนือเนินอกค่ะ และใช้ฝ่ามือของเรานะคะ รีดออกหารักแร้ด้านข้างค่ะ ต่อกันด้วยการตบข้างลำตัวไล่ตั้งแต่สีข้างลำตัวนะคะ ขึ้นไปปบมือด้านบน อ้อมกลับมาที่บ่าคอไหล่ค่ะ จากนั้นก็กดเหนือ และใต้ไหปลาร้านะคะ ทุกๆท่าทำประมาณท่าละ10ทีได้เลยนะคะ ต่อมาหนีบหูแล้วก็ดึงลงค่ะ หนีบหูลู่ดึงลง แล้วก็อ้อมหน้าหูไล่ลงคอปาดลงค่ะ อ้อมหน้าหู ไล่ลงคอปาดลง ต่อมาเราจะมาไล่ใต้ตาบวมนะคะ ด้วยท่านี้กันนะคะ ใช้นิ้วนะคะ กดแนบไว้และค่อยๆขยับนะคะ โดยที่ไม่ยกนิ้วออกจากใต้ตาค่ะ ไล่ออกไปหากรอบหน้าค่ะ กดจุดใต้โหนกแก้ม กำมือนะคะ กำมือแล้วก็ใช้แง่งของนิ้วมือเนี่ยค่ะ กดลงไปเซาะใต้ร่องแก้ม จากนั้นใช้นิ้วลูค่ะ ใช้นิ้วลู ต่อด้วยท่าปั๊มต่อมน้ำเหลืองหน้าหูของเราค่ะ แล้วก็ปาดจากกลางหน้าลู่ลงคอนะคะ ไล่ตั้งแต่นะคะ หน้าผาก หัวคิ้ว เปลือกตา ใต้ตา แก้ม สังเกตดีๆว่าจะค่อยๆไล่ลงมาติดๆกันเลยนะคะ แล้วก็ตรงปากค่ะ ไล่ปะติดปะต่อกันยาวๆลงมาเรื่อยๆค่ะ คาง ลู่ลงคอ แล้วก็ทำข้างใต้ด้วยนะคะ ข้างใต้คางของเราด้วยค่ะ ตรงนี้ต่อมน้ำเหลืองเยอะมากนะ ใต้คางของเราค่ะ แล้วก็ปาดข้างคอ ซ้ายขวา แล้วกลับมาทำย้ำท่าเดิมค่ะ ปั๊มเหนือและใต้ไหปลาร้า นวดวนเหนือเนินอก ใช้มือปาดออกข้างรักแร้ค่ะ แล้วก็ปั๊มใต้รักแร้อีกครั้ง สุดท้ายทำท่าฝนตก หายใจเข้าตั้งมือเหนือศีรษะและลู่ลงหายใจออกนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆลู่ลง ท่านี้ช่วยให้เราเคลียร์นะคะ ความเครียดเคลียร์ความกังวลใจก่อนเริ่มวันใหม่ได้อีกด้วยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะทุกคน